ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับทุกท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยนะครับเมืองทอง ยูไนเต็ดครับทำการเปิดตัวโค้ชคนใหม่พร้อมกับคว้าอาลี ซิสโซโก้ครับไปเสริมเกมรับให้กับทีมลำพูนวอริเออร์ครับได้แข้งจากสโมสรโปลิศ เทโร เอฟซีครับเข้าไปเติมมิติหนองบัว พิชญ เอฟซีครับปิดดิวกองหน้าเมืองผู้ดีและไปเก็บตกกันที่ศึกไทยลีก 2ครับอย่างสโมสรโปลิศ เทโร เอฟซีเสริมแดนกลางครับคว้าทางฝั่งของศิรวุฒิลุยไทยลีก 2และปิดท้ายที่ตราด เอฟซีครับทำการคว้าตัว2พี่น้องอย่างตาดันเดียโกและทางฝั่งของฟิลโรซันราสกอร์ในซีซั่นใหม่ 2024 เลยครับมาอัปเดตข่าวสารกับประจำวันที่ 6 เดือนกรกฎาคมของช่วงแรกวันนี้ครับไปพร้อมกับเบสลี่แฟมิลี่กันเลยครับประเด็นแรกของข่าวสารของวันนี้ครับขอขยับมากันที่ทางฝั่งของทางด้านเมืองทองกันหน่อยครับเมื่อล่าสุดเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาครับได้ประกาศแต่งตั้งเฮดโค้ชคนใหม่ครับดีกรีแคมเบรทีเดียวครับเพิ่งคุมทีมคว้าแชมป์ลีกของทางด้านลิทัวเนียเข้าไปคุมทัพอย่างเป็นทางการเลยครับโดยทางฝั่งของทางด้านเมืองทองนั้นครับทีมในศึกไทยลีกครับได้ประกาศแต่งตั้งโค้ชที่มีชื่อว่าอย่างทางด้านจิโน่ เล็ตติเอรี่ครับกุนซือชาวอิตาลีเป็นเฮดโค้ชคนใหม่โดยเจ้าตัวนั้นครับเพิ่งจะพาสโมสรในยุโรปครับคว้าแชมป์ลีกในเมื่อฤดูกาล 2023 และก็จะเข้ามาคุมเมืองทองครับฝึกซ้อมในทันทีนะครับและโดยอย่างไรก็ตามครับอย่างที่ทราบกันดีเลยครับว่าหลังจากที่ทางด้านสโมสรนั้นครับได้ประกาศแยกทางกับทางฝั่งของทางด้านมิโลโจซิกครับไปเมื่อช่วงปลายเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาก็ทำให้ตำแหน่งหัวหน้าผู้ฝึกสอนของสโมสรว่างลงไปครับกระทั่งเขาได้บิ๊กบอสคนใหม่ครับที่ import เข้ามาจากดินแดนของทางด้านตะวันตกเลยทีเดียวแหละครับและกระทั่งล่าสุดครับอย่างที่เป็นข่าวไปครับว่าทางฝั่งของทางด้านเมืองทองนั้นครับได้ประกาศแต่งตั้งโค้ชอย่างทางด้านจิโน่ เล็ตติเอรี่ครับเฮดโค้ชวัย57 ปีเข้ามาเป็นแม่ทัพใหญ่ให้กับเมืองทองครับโดยเจ้าตัวนั้นครับเพิ่งที่จะพาสโมสรอย่างทางด้านปาเนเวซิสคว้าแชมป์ลีกสูงสุดของประเทศลิทัวเนียครับได้เมื่อซีซั่น 2023 ที่ผ่านมาแหละครับและประวัติส่วนตัวของทางด้านโค้ชอย่างทางด้านจิโน่กุนซือป้ายแดงของเมืองทองครับเป็นชาวอิตาลีครับแต่ไปเกิดและเติบโตที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ครับทำให้มี2สัญชาติครับซึ่งสมัยเป็นนักเตะนั้นครับลงเล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์โดยค้าแข่งอยู่ในลีกของทางด้านเยอรมนีนับเป็น10 ปีและก็สามารถพูดได้ถึง4ภาษาเลยทีเดียวครับขึ้นชื่อเรื่องของการผลักดันนักเตะเยาวชนขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่โดยเฉพาะทีมชาติโปแลนด์และทีมชาติลิทัวเนียที่ลูกทีมเขาติดธงไปได้มากถึง13 คนเลยครับและซึ่งทางนี้ครับหลังแควนสตาร์ทครับทางฝั่งของโค้ชจีโน่ครับผันตัวเข้าสู่งานโค้ชครับและคุมหลายสโมสรในทั่วยุโรปไม่ว่าจะเป็นสโมสรอย่างทางด้านออฟบวกในเยอรมันดุสบวกในเยอรมันสโมสรอย่างทางด้านโคโรนาแคเซในลีกของทางด้านโปแลนด์และสโมสรอย่างทางด้าน AEK เอเธนครับในลีกของทางด้านกรีซล่าสุดกับสโมสรอย่างทางด้านปาเนวิชิตที่เพิ่งได้แชมป์ของทางด้านลีกทัวเนียเมื่อฤดูกาลล่าสุดเลยครับและดูทั้งนี้ครับสำหรับเรื่องของเทคนิคนั้นครับทางฝั่งของโค้ชจิโน่ครับคือผู้สอนที่เย็บยนไปด้วยกลยุทธ์ครับอีกทั้งยังเป็นเฮดโค้ชที่ยกระดับทีมได้แบบรวดเร็วครับหลักฐานชิ้นสำคัญครับจากประวัติการทำงานที่ผ่านมาของเจ้าตัวนั้นเนื่องจากทุกสโมสรที่เขาคุมทีมนั้นครับจะมีผลงานที่โดดเด่นขึ้นมาต่อเนื่องครับอย่างชัดเจนเลยครับ ขยับไปตอนที่นักเตะกันหน่อยครับมีโค้ชก็ต้องมีนักเตะที่ import เข้ามาครับอย่างทางด้านอารีซิสโซโก้ครับเมื่อได้ประกาศคว้าตัวทางฝั่งของกองหลังดีกรีทีมชาติฝรั่งเศสวัย 36 ปีครับเข้าไปร่วมทัพอย่างเป็นทางการแล้วครับโดยทางฝั่งของทางด้านเมืองทองนั้นครับอย่างที่ทุกคนทราบกันดีครับได้บรรลุข้อตกลงในการคว้าตัวทางฝั่งของทางด้านอารีซิสโซโก้ครับก็ไปเสริมเกมรับหลังบ้านช่วยความแข็งแกร่งครับในฤดูกาล 2024 ที่กำลังจะเปิดฉากในเดือนสิงหาคมนี้แล้วแหละครับโดยทางฝั่งของทางด้านซิสโซโก้นั้นครับก็นับเป็นสมาชิกใหม่คนที่ 8 เลยครับต่อจากทางฝั่งของเดนิสบุญญากิติพงศ์ผู้แต่เชือกจากพันไปสุวรรณกสิเดชเวทยาวงศ์สรวิทย์พานทองสกอตวูดและทางฝั่งของยาคอบมาเลยเลยครับและทางฝั่งของทางด้านอาลีซิสโซโก้นั้นครับก็เป็นแนวรับครับที่เล่นได้ทั้งทางฝั่งของทางด้านเซนเตอร์ฮาล์ฟและทางฝั่งของแบ็กซ้ายครับโดยกองหลังคนนี้ครับผ่านประสบการณ์มาอย่างโชกโชนครับโดยเฉพาะในลีกใหญ่ของยุโรปเพราะเคยค้าแข่งกับทั้งสโมสรอย่างทางด้านปอร์โตริยองบาเลเซียลิเวอร์พูลรวมไปถึงสโมสรแอสตันวิลล่าครับอีกทั้งครับยังเคยติดทีมชาติฝรั่งเศสมาแล้วอีกด้วยเลยครับและที่สำคัญไปกว่านั้นครับสำหรับทางฝั่งของทางด้านอาลีซิสโซโก้นั้นครับแนวรับเชื้อสายเซเลสเนกัลครับก็จะเดินทางเข้าไปร่วมฝึกซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมครับในเร็ววันนี้ครับเพื่อเตรียมความพร้อมเข้าสู่ช่วงปรีซีซั่นก่อนที่จะเปิดฤดูกาล 2024 ในเดือนสิงหาคมที่เมืองทองนั้นครับจะมีคิวบุกไปเยือนนครราชสีมามาได้4ครับณสนามของทางด้านเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษาด้วยกันเลยครับขยับไปตอนที่ทางฝั่งของตลาดซื้อขายของตลาดสโมสรลำพูนบรีเออร์กันหน่อยครับเมื่อล่าสุดได้จัดการคว้าตัวรุกวัย 26 ปีอดีตเด็กฝึกจากอะคาเดมีของบุรีรัมย์ครับเข้าประทับอย่างเป็นทางการแหละครับโดยทางฝั่งของทางด้านสโมสรลำพูนบรีเออร์นั้นครับทีมในศึกไทยลีกครับได้ประกาศคว้าตัวทางฝั่งของณัฐวุฒิ มูลสุวรรณครับเข้าไปร่วมทัพเตรียมความพร้อมสู้ศึกในฤดูกาลหน้าเลยครับโดยสำหรับทางฝั่งของทางด้านนัฐวุฒิ มูลสุวรรณนั้นครับเป็นนักเตะชาวจังหวัดเชียงรายครับถือเป็นอีกหนึ่งแข้งพลังหนุ่มครับที่พกดีกรีไม่ธรรมดาครับกับการที่ผ่านการติดทีมชาติไทยอยู่ 23 ปีมาแล้วครับในชุดลุยศึกของทางด้านเวิลด์คัพ 2019 ที่ประเทศสิงคโปร์ด้วยกันเลยครับและสำหรับทางฝั่งของทางด้านณัฐวุฒิ มูลสมบัตินั้นครับผ่านการเป็นนักเตะในอะคาเดมี่ของทางด้านบุรีรัมย์ก่อนจะถูกสโมสรนครปฐมยูไนเต็ดครับดึงตัวเข้าร่วมทีมต่อด้วยสโมสรอย่างทางด้านคาเดนซาสตูลยูไนเต็ดและโปลิศ เทโร เอฟซีเป็นทีมล่าสุดเลยครับและขยับไปตอนที่ทางฝั่งของทางด้านหนองบัว พิชญ เอฟซีกันหน่อยครับ import มาจากเมืองผู้ดีเช่นกันครับเมื่อล่าสุดพยัคฆ์ไก่ชนหนองบัว พิชญ เอฟซีครับได้ประกาศคว้าตัวทางฝั่งของทางด้านอับโบ อิซากับกองหน้าจากสโมสรกริมสบีทาวน์ครับเข้าไปร่วมทีมเตรียมความพร้อมสู้ศึกไทยลีกโดยเช่นกันแหละครับโดยทางฝั่งของตัวรุกดีกรีทีมชาติซูดานนั้นครับเคยเล่นในกับสโมสรอย่างทางด้านกริมสบีทาวน์เบรนท์ฟอร์ดซิตี้สคันทอสยูไนเต็ดโคเชเตอร์ยูไนเต็ดสัญญายืมตัวและทางฝั่งของทางด้านชรูบิวรีทาวน์ซึ่งในผลงานฤดูกาลล่าสุดครับที่ผ่านมานั้นครับเจ้าตัวลงสนามในลีกเมืองผู้ดีไปทั้งหมด 32 เกมครับยิงไปได้ 9 ประตูทำไป 4 แอสซิสต์เลยครับและสำหรับทางฝั่งของทางด้านอับโบอิซานั้นครับก็จะเลือกสวมหมายเลข 19 ลงสนามให้กับทัพหนองบัว พิชญ เอฟซีในฤดูกาล 2024 ที่จะลุยไทยลีกในซีซั่นนี้เลยครับ ประเด็นข่าวสารต่อไปครับขยับไปตอนที่ทางฝั่งของตลาดไทยลีก2กันหน่อยครับไปเก็บตกตลาดซื้อขายกับทางฝั่งของโปลิศ เทโร เอฟซี ทีมในศึกไทยลีก2ครับได้ประกาศคว้าตัวทางฝั่งของศิรวุฒิ เก่งนอกกองกลางจากการท่าเรือ FC ครับเข้าร่วมทัพด้วยสัญญายืมตัวเลยครับและในขณะเดียวกันเลยครับล่าสุดทางฝั่งของทางด้านสรวุฒินั้นครับได้ออกมาเปิดใจกับทางด้านสื่อของช่องโปลิศ เทโร เอฟซีเลยครับว่ารู้สึกดีใจมากครับที่ได้ย้ายเข้ามาอยู่ที่นี่จะพยายามครับทำผลงานออกมาให้ดีที่สุดและฝากถึงแฟนบอลของทางด้านโปลิศ เทโร เอฟซีครับเข้ามาเชียร์และเข้ามาเป็นกำลังใจให้กับพวกเรากันเยอะๆเลยครับโดยซึ่งสำหรับทางฝั่งของทางด้านศิรวุฒิ เก่งนอกนั้นครับเริ่มเล่นฟุตบอลอาชีพกับสโมสรแรกกับทางด้านสระแก้ว FC ก่อนที่จะได้ไปเล่นกับอีกหลายสโมสรครับไม่ว่าจะเป็นสโมสรสมุทรสงคราม FC พรามแบงคอกการท่าเรือ FC และสโมสรล่าสุดก็คือนครราชสีมามาสด้า FC ครับที่คว้าแชมป์ไทยลีก2ไปครอบครองอีกด้วยเลยครับไปปิดท้ายที่ทางสโมสรอย่างทางด้านทัพช้างขาวเจ้ากอกกันหน่อยครับตราด FC ครับได้เปิดตัว2ในลูกเซมบาที่เข้ามาช่วยยกระดับทีมครับในการล่าตัวเลื่อนชั้นขึ้นสู่ซีซั่นใหม่ด้วยกันเลยครับโดยทางฝั่งของทางด้านตราด FC นั้นครับได้ประกาศคว้าตัวทางฝั่งของทางด้านดิเอโก้ โอวิเลราครับและทางฝั่งของทางด้านนาธาน โอลิเวียร่าเช่นกันครับเข้าร่วมทีมอย่างเป็นทางการครับเตรียมที่จะสู้ศึกไทยลีก2ในฤดูกาลใหม่นี้เลยครับโดยสำหรับคนแรกกันเลยครับทางฝั่งของทางด้านดิเอโก้ ซิลวานั้นครับศูนย์หน้าชาวบราซิลวัย 33 ปีจากสโมสรของทางด้านชัยนาทฮอร์นบิลครับที่เคยค้าแข้งมาแล้วครับในประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นนครปฐมยูไนเต็ดนครศรียูไนเต็ดและชัยนาทฮอร์นบิลส่วนคนที่2ครับอย่างทางด้านนาธานครับหรือทางฝั่งของฟิลเลอร์ซันปีกชาวบราซิลครับเคยเล่นในกับสโมสรตรัง FC และทางฝั่งของนครศรียูไนเต็ดครับก่อนที่จะพาทีมเลื่อนชั้นขึ้นสู่ไทยลีก2และก็ได้หมดสัญญาไปครับโดยเจ้าตัวนั้นครับก็ได้ไปเล่นในลีกของทางด้านอุซเบกิสถานครับก่อนที่จะย้ายกลับมาเล่นในลีกของทางด้านประเทศไทยกับทางด้านช้างขาวเจ้าเกาะในที่สุดเลยครับ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงาน เบสลี่ Family กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ